สวัสดีครับตัวอย่างสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนในคลิปที่ 2 เลยนะครับ คุณครูลืมพูดถึงสมบัติข้อนี้นั้นครูพิมพ์ตกไปนะครับ เพราะว่าทำรีบๆขออภัยด้วยนะครับทุกคนเราก็จะเห็นว่าสมบัติขอเพิ่มเลยใส่ตรงนี้แล้วกัน เราจะเห็นว่า เมื่อจำนวนเชิงซ้อนนะครับจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ยกกำลัง n นะครับ แล้วไปใส่สังยุค จะมีค่าเท่ากับนะครับ จำนวนเชิงซ้อน เปลี่ยนเป็นสังยุคเสร็จนะครับ แล้วค่อยไปยกกำลัง n จะมีความหมายเท่ากันนะครับ อีกรอบนะครับ เรานำจำนวนเชิงซ้อนยกกำลัง n ได้คำตอบเป็นคำตอบสุดท้ายเสร็จ แล้วค่อยไป ใส่เป็นเปลี่ยนเป็นจำนวนเป็นสังยุค นะครับ มันจะมีค่าเท่ากับที่เราเปลี่ยนเป็นสังยุค เสร็จ เรียบร้อยแล้วเป็นคำตอบแล้วค่อยไปยกกำลังนะครับ ก็จะมีความหมายเดียวกันคุณครูก็จะใช้สมบัตินี้นะครับ ลืมพูดถึงเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่านะครับ z นะครับเท่ากับ1บวก i ยกกำลัง 11 เราก็จะได้เป็นสังยุคของ z ได้เป็นนะครับ1บวก i นะครับ ยกกำลัง 11 แล้วขอเปลี่ยนเป็นสีนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเป็นสังยุคแบบนี้นะครับ จะมีความหมายนะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับ1บวก i แล้วใส่สังยุคแล้วค่อยไปยกกำลัง 11 มีความหมายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า1บวก i สังยุคของ1บวก i ได้อย่างไรครับ สังยุคคือการเปลี่ยนเครื่องหมายตัวหลังก็จะได้เป็น1ลบ i ทั้งหมดยกกำลัง 11 นั่นคือคำตอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือไปหา1ลบ i ทั้งหมดยกกำลัง 11 เนื่องจากข้อนี้มันเป็นข้อที่เราเคยทำผ่านมาแล้วในแบบฝึกหัดก่อนๆนะครับ มันก็จะเป็นเทคนิคนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคได้ว่านะครับ1ลบ i ใช้เทคนิคนะครับ ยกกำลัง2นะครับ แล้วนะครับ ทั้งหมดไปยกกำลัง 5 เป็นกำลังเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยเป็นกำลังเท่าไหร่แล้วครับ5คูณ2เลขชี้กำลังซ้อนกันเป็นกำลัง10แล้ว เพราะฉะนั้นแต่ของเราของเดิมเป็นกำลังอะไรครับกำลัง11แล้วก็ มาคูณอีก1ตัวก็เป็น1ลบ i ก็จะกลายเป็น1ลบ i ทั้งหมดยกกำลัง11นะครับ เราจะทำการจัดรูปแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูครูจะได้คำตอบมาพร้อมกันเลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ย้อนไปดูเราก็ทำไปเลยเอา1ลบ i ทั้งหมดกำลัง2ได้เลยครับ หน้ากำลัง2ก็จะได้เป็นนะครับโอเคนะครับขอใส่วงเล็บก่อน หน้ากำลัง2ก็จะเป็น1ลบ2หน้าหลังไว้เป็นลบ 2i ใช่ไหมครับ บวกด้วยหลังกำลัง2ก็คือ หลังก็คือ i นะครับ ก็เป็น i กำลัง2นะครับ ทั้งหมดกำลัง 5 ก็ไปคูณกับ 1 ลบ i โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าตัวเนี้ย i กำลัง2ก็จะตอบเท่าไหร่ครับ i กำลัง2เป็นลบ1ลบ1กับ 1 กลายเป็นอะไรครับ เป็น 0 เพราะฉะนั้น1ลบ 2i ทั้งหมดยกกำลัง2ก็เลยเหลือแค่นะครับ ก็เหลือแค่ลบ2โอเคนะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ โอเค นะครับ ก็จะได้ เขียน สังยุคของจะเท่ากับนะครับ ลบ 2i ทั้งหมดยกกำลัง 5 คูณกับ 1 ลบ i โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นลบ 2i กำลัง 5 มันก็เหมือนกับ ลบ 2 ยกกำลัง 5 กับ i ยกกำลัง 5 คูณกับ 1 ลบ i โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นลบ 2 กำลัง 5 ตอบเท่าไหร่ครับ ยกจำนวนลบยกกำลังคี่ก็จะตอบเป็นลบ 2 ยกกำลัง 5 ตอบ 32 i กำลัง 5 ตอบเท่าไหร่ครับ i กำลัง 5นะครับเลขชี้กำลัง i เศษ 1 ครับ เศษ 1 เอา 5 หาร 4 เศษ 1 ก็จะตอบ i โอเคนะครับ เพราะนั้นวงเล็บที่รอคูณอยู่ก็เป็น 1 ลบ i นะครับ เพราะนั้นก็ทำการคูณกระจายเข้าไปนะครับ กระจายลบ 32i เนี่ยเข้าไป นะครับ กระจายเข้าไปทั้งสองวงเล็บโอเคนะครับ ก็จะได้เป็นขอเร็วหน่อยนะขอเร็วหน่อยยังไม่ทัน ก็จะได้เป็นลบ 32i คูณ 1 ก็จะได้เป็น ลบ 32i โอเคนะครับ ทีนี้ลบ 32 คูณลบก็จะกลายเป็นบวกโอเคไหมครับ ก็จะเป็นบวก 32โอเคนะครับ ลบ 32 คูณลบก็จะเป็นบวก 32 ทีนี้ i คูณ i ก็จะได้เป็น i กำลัง2นะครับ เนื่องจากเราทราบว่า i กำลัง2ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบลบ 1 เพราะฉะนั้นเราคำตอบสุดท้ายเราเลยก็จะเหลือเป็น ลบ 32i ลบด้วย 32 หรือจัดรูปเอาส่วนจริงมาเขียนก่อนก็จะได้เป็นลบ 32 นะครับ ลบ 32i ตอบเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็เป็นการฝึกใช้สมบัติของการยกกำลังของสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ โอเค ผ่านไปตัวอย่างที่ 4 เลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูทีหลังนะถ้าไม่เข้าใจ โอเค ต่อไปข้อที่ 4 นะครับถ้าข้อที่ 4 นี่จะ เหมือนจะยากแต่มันก็ไม่ยากนะครับ ข้อที่ 4 บอกว่าตัวอย่างที่ 4 ให้จำนวนเชิงซ้อนเท่ากับ2ลบ 5i จงหาว่านะครับ จงหาว่า สังยุคของจำนวนเชิงซ้อนแล้วคูณพวกนี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้มันไม่ได้ยากตรงไหน ข้อนี้ถ้ามันเป็นข้อสอบก็คือข้อสอบให้เราใช้เทคนิคจัดรูป เพราะฉะนั้นจัดรูปแล้วแต่เทคนิคของทำแต่ครูจะพาทำในวงเล็บก่อนนะครับ ไม่ได้ยากตรงสังยุคนะครับ ยากตรงจัดรูปไอ้ที่ครูวงไว้นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราขอจัดรูปข้างในก่อนนะครับ จาก z นะครับว่านะครับหรือสังยุคของ z ข้างในครูขอจัดได้เป็นนะครับ3ลบ1ส่วน z ขอทำให้ส่วนเท่ากันก่อน ก็จะกลายเป็น 3z ลบ1ส่วนด้วย z โอเคนะครับนี่คือใช้เทคนิคการจัดรูปโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ นำสังยุคคูณเข้าไป โอเคนะครับคูณเข้าไป โอเคนะครับ ก็จะได้ว่านะครับก็จะได้เท่ากับ 3z แล้วก็คูณ z สังยุคโอเคนะครับ แล้วก็ลบด้วย สังยุคของ z คูณลบ1ก็จะกลายเป็นลบด้วย z สังยุคแบบนี้นะครับ ส่วนด้วย จำนวนเชิงซ้อน z โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราจำสมบัติได้อย่างเงี้ยถ้าเราจำสมบัติข้อนี้ได้นะครับข้อนี้ครูบอกเนี่ย z คูณกับ สังยุคของมันได้เลยครับ จำได้ไหม จากนะครับ z คูณสังยุคของมันจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองโอเคไหมครับ ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ทำการคูณ กันปกตินะครับมันก็จะทำให้ความยาวมันยาวขึ้นโอเคนะครับถ้าเราจำสมบัติได้เราก็ลุยเลยเราก็จะได้เท่ากับนะครับ3คูณในวงเล็บก็จะเป็น a ของเราในที่นี้คืออะไรครับ a ก็คือ2 b ก็คือ ลบ5ก็แล้วกันเนาะเพราะยังไงมันยกกำลังสองมันก็ตอบบวกอยู่แล้วใครจะเป็น5กำลังสองก็ได้นะครับก็จะกลายเป็น2ยกกำลังสองบวกกับนะครับ ลบ5กำลังสอง นะครับ ลบด้วยทีนี้สังยุคของ z เราก็เปลี่ยนไปทันทีเลยเพื่อเราจะเขียน z เท่ากับ2ลบ 5i สังยุคของมันก็ได้เป็นอะไรครับ ก็เป็น สังยุคคือการเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงกันข้ามเฉพาะตัวหลังหรือส่วนจริงก็จะกลายเป็นลบ 5i ก็จะกลายเป็นบวก 5i ใช่ไหมครับ โอเคข้างล่างก็เหมือนกันครับข้างล่างก็เขียนมาปกติก็เป็น z ก็เป็น2ลบ 5i นะครับ โอเคข้างบนก็เคลียร์กันทีนี้เคลียร์ตัวเลขกันทีนี้ คิดข้างในก่อนอันนี้ก็เป็น3อันนี้ก็คูณด้วย4บวกด้วย25นะครับ อันนี้ก็ ลบกระจายเข้าไปพร้อมเลยคุณครู ไหนๆก็เขียนแล้วนะครับก็จะได้เป็นลบ2ลบ 5i โอเคนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คูณกันให้เรียบร้อยซะขอคำตอบสุดท้ายเนาะช่วยกันทำหน่อย4บวก25ได้29 29คูณ3ได้เลยครับขอคำตอบสุดท้ายนะครับ ก็ได้เป็น 87 ลบ 2 ลบ 5i นะครับส่วนด้วย 2 ลบ 5i นะครับ เพราะนั้นก็จะได้เป็น 87 ลบ 2 ก็จะเป็น 85 นะครับ ลบด้วย 5i ส่วนด้วย 2 ลบด้วย 5i โอเคนะครับอันนี้คือ คำตอบของมันนะครับเราก็ไปใช้วิธีการ หารจำนวนเชิงซ้อนนะครับ หารจำนวนเชิงซ้อนนะครับจำได้ไหมครับ เราเรียนมาหลายวิธีแต่ครูขอบอกวิธีที่ครูสอนนะจำได้ไหมครับคนที่เรียนครูก็ บนคูณล่างนะ เรียนครูนะครับบนคูณล่างก็คือบนคูณล่างนะครับ85คูณ2ได้เท่าไหร่ครับอันนี้เป็นเทคนิคคิดลัดนะครับ85ก็เลยเป็น170นะครับบนคูณล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นลบ5คูณกับลบ5ก็จะได้เป็น25นะครับ บนคูณล่างนะครับทีนี้ครูใช้ย่อว่าข้างตะแคงถ้าจำได้นะครับข้างตะแคงเราก็จะกลายเป็นนะครับ ลบ 10i โอเคนะครับ ข้างตะแคงถ้าแยงลงมาโอเคนะครับถ้าแยงก็85คูณลบ 5i นะครับ85คูณ5นะครับก็จะได้เป็น ลบด้วย 425i โอเค ลบ แล้วก็ส่วนด้วยภพสวรรค์ของเรานะครับภพสวรรค์ของเราก็จะกลายเป็นอะไรครับถ้าเราเรียนกับครูถึงจะรู้เนี่ย ภพสวรรค์ก็คือข้างล่างก็จะได้ว่าครูย่อเป็นภพสวรรค์เนาะ ใครจำไม่ได้คือคำว่าภพสวรรค์ก็คือเอาตัวอยู่ข้างล่างมายกกำลังสอง 2กำลังสองบวกกับลบ5กำลังสองแบบนี้ ก็ได้เป็น4บวก25ก็ได้เป็น29โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสูตรการหารจำนวนเชิงซ้อนที่เป็นสูตรลัดนะครับบนคูณล่างเครื่องหมายตามนี้ไม่เอาส่วน i มันนะครับบนคูณล่างข้างตะแคงตะแคงขึ้นไปทะแยงลงมาแล้วก็ลบตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทีนี้เราก็จะรวมกันตอบเลย อันนี้ก็จะเป็นการ ตอบเลยนะครับ ก็จะได้ว่าเอาส่วนจริงมารวมกันเอา170เนี่ยนะครับคำตอบสุดท้ายก็จะได้เป็น170บวก25ก็เป็น195อันเนี้ยลบกันเห็นไหมครับลบ10ลบด้วย ลบ425ลบกับลบลบคูณลบเป็นอะไรครับบวกก็จะกลายเป็นลบ 10i บวกกับ425เพราะนั้นก็จะเหลือเป็น บวกด้วย 415i โอเคนะครับ ส่วนด้วยภพสวรรค์ของเราก็คือ 29 ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ คลิปนี้ยาวไป จะส่งให้ดูหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นี่ มันยาวมันยากไปหรือเปล่านี่ นะครับ ยาวยากไปไหม โอเคนะครับ ก็ตอบเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูตัวอย่างสุดท้ายของสังยุคก็จะเป็นเริ่มยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เริ่มยากขึ้นมาทำเผื่อข้อสอบอาจจะไม่ยากขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นแพท1 กรกฎาคม53นะครับ <coughs> ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ให้ z จำนวนเชิงซ้อน z1 กับ z2 มาให้นะครับ แล้วก็บอกว่า z inverse ของเราหรือว่า z1 ยกกำลังลบ1เท่ากับ3ส่วน5ลบ4ส่วน 5i เมื่อ i ยกกำลัง2เท่ากับลบ1อันนี้คือโจทย์ให้มานะครับ แล้วก็มีเงื่อนไข 2 เงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือ z กำลังลบ1เงื่อนไขที่ 2 คือ5คูณ z1 บวกกับ2คูณ z2 เท่ากับ 5 แล้วเขาก็ไปถามทีนี้ตามฟอร์มนะครับ มี 2 เงื่อนไขแล้วก็มาถามบอกว่าค่า สังยุคของ z2 มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เพราะนั้นเราก็จะเริ่มทำตั้งแต่เงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขแรกของเราว่าไงครับ z กำลังลบ z1 ยกกำลังลบ1หรือ z inverse นะครับ จะเท่ากับขอยุบส่วนสังเกตเห็นส่วนเท่ากันไหมครับ ส่วนเท่ากันก็จะกลายเป็น 3 ลบ 4i ส่วน5โอเคนะครับ นะอันนี้ยุบค่อยๆทำมีความรู้ก็ทำไป z กำลังลบ1หรือจะพูดง่ายๆว่า z 1กำลังลบ1ก็คือ1ส่วน z 1ใช่หรือไม่ ก็จะเท่ากับ3ลบ 4i ส่วน5โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านะครับ เราคูณไขว้ได้ใช่ไหม ไขว้ z ขึ้นไป ไขว้5ขึ้นไปโอเคนะครับ เราก็จะได้เป็น 5 ก็จะเป็น 5 ก็จะเป็น 5 เท่ากับนะครับ z 1คูณกับ3ลบ 4i โอเคไหมครับ คอยทันนะ เปลี่ยนเป็น z 1ยกกำลังลบ1เป็นส่วนเป็น1ส่วน z 1อันนี้ขอเลขยกกำลังพื้นฐานง่ายๆ ไม่ต้องไปใช้ inverse หรอกนะครับ ทีนี้ก็หลักการต่อไปก็ต้องหา z 1ก่อน เราก็จะได้ z 1เนี่ยเห็นไหมครับ ก็ทำการ ตัวนี้เห็นไหมครับ ไปฝั่งนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็นนะครับ ก็จะได้เป็น5ส่วน3ลบ 4i เท่ากับ z 1หรือ z 1เท่ากับ 5 ส่วนด้วย3ลบ 4i โอเคไหมครับ เนี่ยได้ z1 แล้วโอเคไหม ทีนี้ก็ทำเป็นการหารจำนวนเชิงซ้อน นะครับ ข้อนี้จะเอาหารแบบลัดเมื่อกี้ไหมเอาอีกรอบนะบนคูณล่างแล้วก็ ข้างตะแคงทะแยง ได้ผลแล้วก็มาลบโอเคนะครับ ทีนี้มาดูทีนี้บนข้างบนเนี่ยมันไม่มีส่วน i เราก็เติมให้มันสักหน่อย5ก็จะได้เป็น5บวกด้วย 0i การหารจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยไม่แนะนำแบบครูนะถ้าทำข้อสอบแสดงวิธีทำเนี่ยก็คือทำเต็มรูปแบบเลยแต่นี้ครูสอนเอาเป็นแบบ เพื่อเน้นทำข้อสอบไงก็เอาง่ายๆนะครับโอเคหา z1 มาก่อนครูหา z1 โดยใช้สูตรลัดของครูนะครับ ก็บนคูณล่างก็เอาคูณลงมาก็เป็น 15 บนคูณล่างอันนี้ก็เป็น0เห็นไหมครับทีนี้มาดูข้างตะแคงตะแคงขึ้นไป3โทษ ก็จะเป็น นะครับ ก็จะเป็น3คูณ 0i ก็จะเป็น0โอเคไหมครับอันนี้ก็5คูณด้วย ลบ 4i ก็จะกลายเป็นลบ 20i โอเคไหมครับอันนี้คือความหมายคำว่า ข้างตะแคง ถ้าแยงเห็นไหมครับข้างตะแคงขึ้นไปถ้าแยงลงมาปั๊บแล้วก็มาลบกันเอา2ตัวนี้มาลบกันเราก็จะเป็นคำตอบนะครับแล้วก็อย่าลืมภพสวรรค์ด้วยภพสวรรค์ ภพสวรรค์ครูก็คือเอา3ยกกำลัง2เอาข้างล่างนี่บวกกับลบ4กำลัง2เนี่ยก็จะได้เป็น อะไรครับ3กำลัง2เป็น9ลบ4กำลัง2เป็น16บวกกันได้เป็น25โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการ z1 ผลสุดท้ายของเราก็จะได้เท่ากับโอเคนะครับ15บวกกับ0นะส่วนจริงก็จะเป็น15นะครับบนคูณล่างออกมารวมกันทีนี้ข้างตะแคงอันนี้ก็0ลบด้วย ลบ20ลบคูณลบก็จะกลายเป็น บวก 20i โอเคนะครับส่วนภพสวรรค์ก็จะกลายเป็น25โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นก็มาถึงนี่แล้วไม่ยากนะก็คือทำไปเรื่อยแหละข้อสอบแพทนะ มองอันแรกมันก็จะไม่ออกมันก็ทำทรงยากเฉยๆ ทำทีนี้เราก็จะมาดูเงื่อนไขแรกเคลียร์หมดแล้วได้ z1 มาทีไหมคล้ายๆสมการ2ตัวแปรมี z1 กับนะครับ มี z1 กับ z2 เห็นไหมครับเราก็เอามาแทนในนี้เห็นไหมครับเอา z1 มาแทนในเงื่อนไขที่2เราก็จะได้ค่า z2 มาพอได้ค่า z2 มาเราก็ไปเขาถามหาพอดีเพราะฉะนั้น pattern ในการออกข้อสอบ PAT ก็ยังจะมีประมาณนี้2เงื่อนไขมาทำกันเสร็จแล้วก็จะไปถามอีก เป็นคำถามที่3นะครับไม่มีทางทำครั้งเดียวออกนะ PAT นะจะมีทำประมาณ2เลเวล3เลเวลขึ้นไปนะครับถือว่า ค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะข้อสอบแพทนะครับ โอเค เดี๋ยวยาว พูดมาก โอเค ทีนี้ 5z 1โอเค เอาเงื่อนไขตรงนี้ลงมาเลยนะ เพื่อความรวดเร็วลงมานี่เลย โอเคนะครับคุณครูก็ใส่เลย 5z 1นะครับ 5z 1บวกกับ 2z 2เท่ากับ 5เราก็มาใส่เงื่อนไขนี้ 5z 1เราก็จะได้เป็น 5 คูณกับ z 1หามาเมื่อกี้นี้ เอาตัดทอนได้เนี่ย ตัดทอนได้ z 1ตัดทอนได้อะไรล่ะนี่ ขอเคลียร์ z 1ก่อนนะครับ เพื่อความง่ายเนาะ เพื่อตัวเลขจะได้บั่นทอนลงลืมทำต่อ อันนี้ก็เป็น 15 ส่วน 15 ส่วน 25 นะครับ บวกด้วย 20i ส่วน 25 เพราะนั้นก็จะตัดกันนะครับ โอ้ ที่เหลือเยอะอยู่นี่หว่า ก็จะตัดกันได้เป็น 5 3 15 5 5 25 โอเคนะครับ บวกกับ 5 4 25 5 25 ก็เป็น i โอเคนะครับ สุดท้ายถ้าจะยุบรวมเข้าหากัน ก็จะกลายเป็น 3 บวก 4i ส่วน 5 เอ้า ครูทำมาตั้งเยอะแยะ เป็นงงๆแล้วทีนี้ 3 บวก 4i ส่วน 5 โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เอา z1 มาแทน 3 บวก 4i ส่วน 5 เนี่ย เอามาแทนในนี้ ในเงื่อนไขนะครับ ก็จะเป็น 3 บวก 4i ส่วน 5 อันนี้คือ 5z1 บวกกับ 2z2 เท่ากับ 5 เห็นไหม พอดีเลย พอดีเลย 5 ก็ตัด 5 ลงตัวเป๊ะ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่อะไรครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่นะครับ 3 บวก 4i บวกกับ 2z2 เท่ากับ 5 ก็ย้ายข้างปกติก็ย้ายพวกนี้มาฝั่งนี้ โอเคไหมครับ ก็ย้ายไปฝั่งนู้นก็จะได้เป็น 2z2 เท่ากับก็จะเป็น 5 เอา 3 มาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบ 3 แล้วก็ลบ 4i โอเคนะครับ พอสุดท้าย z2 ก็จะเหลือแค่ 2 ลบ 2i เอ้ย 2 ลบ 4i โอเคนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแต่โจทย์ถามหาต้องการ z2 z2 ก็ย้าย 2 ไปหารก็จะเป็น 2 ลบ 4i หารด้วย 2 สุดท้าย z 2ก็จะเหลือเป็น 2 หาร 2 ก็เป็น 1 ลบ 4 หาร 2 ก็เป็นลบ 2i โอเคนะครับ แต่โจทย์ถามว่าสังยุคของ z 2คืออะไร เด็กๆมาก สุดท้ายก็เลยตอบสังยุคของ z 2ก็เลยได้เท่ากับเปลี่ยนเครื่องหมายตัวหลังก็เป็น 1 บวก 2i จบนะครับในการข้อสอบสังยุคนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ยากนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ จะมีจุดประมาณนี้แหละครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ก็จบในสังยุคทั้งโจทย์แบบพื้นฐานแล้วก็โจทย์